สวัสดีครับ มาดูหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานม.4 ถึงม.6 แบบฝึกหัดที่ 1.4 นะ อันนี้เป็นเรื่องของเซตละ ไปดูข้อที่ 1 กันว่าเป็นอย่างไร เราจะเรียนกันแบบผ่านแบบฝึกหัดนะ จะสอนการบ้านจากแบบฝึกหัด เราก็จะรู้ว่าถ้าเราทำแบบฝึกหัดเป็นเนี่ย เราก็จะได้ความรู้ไปโดยอัตโนมัติ มาดูโจทย์ข้อแรกกัน โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่าให้ตัวนี้อ่านว่า universe เอาแบบง่ายๆก่อนนะ universe หรือเอกภพสัมพัทธ์ถ้าอ่านอีกเสียงอาจจะเป็น universe เนี่ยแล้วก็จะออกเสียงยาก ให้ตัว universe นี้ นะประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็น 1 2 3 4 5 6 7 แล้วเขาบอกว่าจงเขียนแผนภาพเพื่อแทนเซต ต่อไปนี้ นี่เขาเรียกว่าเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก 2 3 7 เรามาดูทีละข้อ นะอ่านทั้งหมด 3 ข้อก็จะเสียเวลา ข้อแรกเป็นเรื่องของเซต A ก่อนงั้นเราจะเขียนแผนภาพ อันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพเวน and ออยเลอร์จำได้ไหมภาพที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้เขาเรียกว่าเวนแบบออยเลอร์พื้นที่ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ของเอกภพสัมพัทธ์ สมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่จะต้องอยู่ในพื้นที่ของสี่เหลี่ยมที่เรียกว่า universe และโจทย์เขาบอกว่าให้เซต A ประกอบด้วยสมาชิก 2 3 7 เราก็กำหนดวงกลมขึ้นมาเรียกว่าเซต A และก็เอาสมาชิกใส่เข้าไปในเซต A แค่นี้ นี่ความหมายของเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก 2 3 7โอเค เสร็จแล้วข้อที่ 1 เรียบร้อย ไม่ยากนะ ไปดูต่อข้อที่ 2 ข้อย่อยข้อที่ 2 เราก็เอาตัวเลขกลับเข้าที่ของ Universe ก่อน ข้อที่ 2เขาให้เซตมา 2 เซตคือเซต A กับเซต B เราก็ไปดูเซต A กันก่อนวาดวงกลมขึ้นมาเซต A ประกอบด้วยสมาชิก 3 4 5เราก็เอา 3 4 5 มาใส่เอาไว้ ทำไม 3 5 มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะรู้ แล้วเราต่อไปเราไปดูเซต B เซต B ประกอบด้วยสมาชิก 1 3 5 7 เราก็วาดวงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งอันเป็นเซต B ในพื้นที่ตรงนี้เป็นเซต B เอาสมาชิกใส่เข้าไป ใส่แต่1 7เพราะอะไรเพราะ1 3 5 7เห็นไหม3 5ยังอยู่ในเขตของสีแดง นะเราก็มาดู ทีละตัวอันนี้เห็นไหมเซต A นะพื้นที่ตรงนี้เป็น4เซต A และมี4 3 5ถูกต้องตามโจทย์ต่อไป เซต B เซต B เป็นสีฟ้า มีสมาชิก1 3 5 7และเราจะเห็นว่ามันจะมี3กับ5ที่อยู่ตรงกลาง ซึ่ง3 5นั้นเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A ด้วยและเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B ด้วยเขาเรียกตรงนี้ว่า intersection โอเค ทันนะแต่นี้ชื่อต่างๆก็ ลูกนักเรียนก็ต้องจำนะคำว่า universe หรือเอกภพสัมพัทธ์ นะส่วนตัดกันเขาเรียก intersection พวกนี้เดี๋ยวมันจะต้องเอาความรู้ไปแก้ ปัญหาในโจทย์ถัดๆไป มาดูต่อข้อที่3นี่ข้อที่ 3 มีตัว A แล้วก็มีเครื่องหมายขีดนี้เขาอ่านว่าเครื่องหมาย prime A prime เนี่ยประกอบด้วย2 3 6หมายความว่าอย่างไร เราก็สร้างเซต A ขึ้นมาก่อน 1 ตัว พอเซต A เสร็จแล้วสมาชิกที่จะไปอยู่ในเซต A คือตัวไหน คือตัวทุกตัวที่ไม่ใช่2 3 6 เพราะ2 3 6 คือ A prime นะเพราะฉะนั้นที่ไม่ใช่2 3 6 ก็ย้ายเอาเข้ามาไว้ในเซต A ซะเป็น 1 4 5 7 อย่างนี้ ตัวที่เราเห็นว่า A prime นั้นสามารถเขียนได้หลายรูปแบบ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูอาจจะเป็นตัว A แล้วก็เป็นตัวขีดข้างบนอย่างนี้ ก็มีความหมายเดียวกับตัวนี้ หรือ A ตัว C นี่อ่านว่า complementary นะก็แบบนี้ก็ได้ หรือ A ตัวนี้อ่านว่า tilde เครื่องหมาย tilde นะแล้วก็ใส่ A อย่างนี้เข้าไปก็ได้ หรือ complementary A 1 2 3 4 เขียนได้ 4 รูปแบบนะก็ทบทวนความรู้ไปด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นนิยมเขียนแบบนี้ซะเยอะนะ A แล้วก็มีขีดข้างบน อ่านว่า A prime นี่ตอนนี้อ่านเต็มๆอ่านว่า complement ของเซต A นะอ่านให้ถูกต้องตามหลักการคืออ่านว่า complement ของเซต A หรืออ่านกันทั่วไปว่า A prime นั่นเองเขียนแบบนี้ A prime นั้นประกอบด้วยสมาชิกของ universe แต่ไม่เป็นสมาชิกของ A เห็นไหมครับ แต่ไม่เป็นสมาชิกของ A เพราะฉะนั้น 2 3 6 จึงอยู่นอกเซต A จบข้อที่ 1 เป็นที่เรียบร้อย นะแล้วก็ทำสีให้ดูนี่ตรงนี้เขาเรียกว่า A prime สรุป นะรูปก็จะเป็นตามนี้นะถ้าลูกนักเรียนจะลอกใส่สมุดส่งครูก็ เอาสไลด์นี้นะครับ สุดท้ายนี้เป็นตัวลอกได้ คณิตศาสตร์ไม่ยากเกินความสามารถของเรา นะเดี๋ยวเราจะไปดูต่อข้อที่ 2 กันในคลิปถัดไปนะครับ